สวัสดีครับผมโหนกรุงเก่าคลิปนี้ขอนำเสนอคําพยรกรดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปี2567สำหรับปี2567นี้มีดาวใหญ่ย้ายราศีหนึ่งดวงได้แก่ดาวพฤหัส,สบ,บดีย้ายจากราศีเมษสู่ราศีพฤษภในวันที่30เมษายนสำหรับดาวที่โคจรในจักรราศีตลอดปีนี้ ดาวเสาเจ้าเรือนตนุโคจรสถิตพบกระดุมพระพบแห่งการเงินตลอดปีนี้ทั้งปีเจ้าชะตาจึงเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านการเงินตลอดทั้งปีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจัก,กรราศีก็มีแนวโน้มและทิศทางที่จะส่งผลดีแก่เจ้าชะตา ส่งผลให้ด้านตัวตนและจิตใจมีความเบิกบานแจ่มใสเพราะมีความสุขจากการที่ได้รับผลประโยชน์ด้านการเงินและด้านการงานดาวที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรตลอดปีนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรเชิญรับฟังคำพยากรณ์ได้ดังต่อไปนี้ครับเรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวราหูพระยานิดาวราหูดาวแห่งการเงินโคจรสถิตพบสหัชชะพระยานี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการติดต่อสื่อสารประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากและจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการเดินทางระยะไกลโชคลาภในการลงทุนด้านธุรกิจก,การเงินมักจะมีอยู่เสมอเสมอ การเสี่ยงโชคด้านธุรกิจการเงินก็มักจะส่งผลดีประสบความสำเร็จอย่างไม่คาดคิดด้านการเงินอยู่ในสภาวะที่ดีและมักจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ที่มาจากด้านธุรกิจการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่บ่อยครั้งสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ ช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมวันที่30เมษายนดาวพฤหัสย้ายราศีโคจรสถิตพบปุตตะช่วงนี้กระแสเงินจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดธุรกิจด้านการค้าขายการหมุนเงินและธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินจะส่งผลดีด้านการเงินให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากการลงทุนด้านธุรกิจการเงินในต่างประเทศหรือต่างถิ่นแดนไกลประเานี้จะมีการริเริ่มสร้างผลงานด้านการหาเงินใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการหาเงินและประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีเป็นที่นิยมช,มชมชอบของผู้คนทั่วไป สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศรีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่21สบอ็ดกันยายนจะมีโชคด้านการเงินเป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้มาจากธุรกิจด,ด้านการงาน อีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่ได้มาอย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนเช่นนี้สินเงินทองเป็นเงินก้อนใหญ่ที่เคยถูกหยิบยืมไปและไม่คิดคาดหวังว่าจะได้คืนก็กลับได้คืนรถหายของรักหายเช่นแหวนสร้อยนาฬิกาหายก็กลับได้คืนมาอย่างไม่คาดฝันและจะมีรายได้พิเศษด้านการเงินที่นอกเหนือไปจากรายได้หลักช่วงปลายปีนี้ รายได้ด้านการเงินที่มาจากทั้งในประเทศและต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องสรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวศุกร์ วันที่13กุมภาพันธ์ถึงวันที่9มีนาคมดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบตนุช่วงนี้เจ้าชะตาจะเป็นคนขยันทำงานเป็นอย่างมากเป็นผู้ที่โชคดีมีงานทำอยู่ไม่ขาดด้านการงานส่วนใหญ่มักทำด้วยความรู้ความสามารถของเจ้าชะตาเองส่งผลให้ด้านการงานเจริญก้าวหน้ามีเกียรติและชื่อเสียงเป็นที่นิยมของคนทั่วไป ระยะวันที่9มีนาคมถึงวันที่2เมษายนช่วงนี้ธุรกิจด้านการหมุนเงินหรือธุรกิจด้านที่เกี่ยวข้องกับการเงินเช่นอาชีพการค้าขายอาชีพการทำงานในอาชีพต่างๆจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอุปสรรคและปัญหาต่างๆที่เคยติดขัดก็จะคลี่คลายลงและผ่านปัญหาต่างๆไปได้โดยดีหลังวันที่2เมษายนถึงวันที่27เมษายน ช่วงนี้เจ้าชะตาจะขยันด้านการงานเป็นอย่างมากจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่ไม่ขาดการลงทุนด้านธุรกิจการงานถ้าได้ร่วมลงทุนกับญาติพี่น้องและหุ้นส่วนหลายหายคนจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งจะมีงานที่เกี่ยวกับด้านการคบหาสมาคมการสื่อสารประชาสัมพันธ์ในรูปแบบใหม่ๆตามกระแสนิยม เช่นการสื่อสารทางออนไลน์ด้านการงานจะลื่นไหลคล่องตัวอุปสรรคและปัญหาต่างๆจะคลี่คลายตัวลงไปในทิศท,ทางที่ดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคม ระยะต้นเดือนพฤษภาคมถึงวันที่21เอ็ดพฤษภาคมช่วงนี้ด้านการงานจะเป็นหลักเป็นฐานมีความมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยา,านพาหนะจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการงานเป็นอย่างสูงญาติพ่อแม่พี่น้องจะร่วมมือช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดีระยะวันที่ย1 พฤษภาคมถึงวันที่14มิถุนายนระยะนี้จะมีการริเริ่มสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆโดยนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาพัฒนาด้านการงานและประสบผลสำเร็จเป็นที่นิยมของผู้คนทั่วไปด้านการงานช่วงนี้จะมีการคิดใหม่ทำใหม่สร้างสรรค์พัฒนาและเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และจะประสบผลสำเร็จด้านผลงานระยะวันที่14มิถุนายนถึงวันที่9กรกฎาคมช่วงนี้ด้านการงานอาจจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างแต่ด้านการงานยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องหลังวันที่9กรกฎาคมดาวแห่งการงานโคโจรสถิตพบปัต,ตนิช่วงนี้ถ้าได้ทํางานร่วมกับคู่ครองคนรักด้านการงานจะเจริญและคล่องตัว ปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่ติดขัดจะคลี่คลายลงไปในทิศทางที่ดีระยะวันที่สองสิงหาคมถึงวันที่27สิงหาคมดาวศุกร์ดาวแห่งการงานโคโจรสถิตพบมรณะท่วงนี้ถ้าได้ทำงานในต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศหรือทำงานในบริษัทที่เจ้าของธุรกิจเป็นชาวต่างชาติจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี สรุปด้านการงานช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่21กันยายนช่วงนี้ดาวสุขดาวแห่งการงานโคจรสถิตพบสุภะระยะนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองและพัฒนาก้าวหน้าเป็นอย่างมาก พ่อค้าแม่ค้าจะเจริญรุ่งเรืองด้านการค้าขายและจะมีกิจการเป็นของตนเองอีกทั้งจะมีธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดและด้านการงานที่เกี่ยวกับการเดินทางไปต่างประเทศด้านการศึกษาของนิสิตนักศึกษาจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากอาจจะได้ไปศึกษาต่อ,อยังต่างประเทศ ระยะวันที่21กันยายนถึงวันที่16ตุลาคมช่วงนี้ด้านการงานจะมั่นคงถาวรเป็นอย่างมากจะมีงานทำอยู่อย่างไม่ขาดชาวรัคนาราศีมังกรท่านใดที่ตกงานกำลังหางานทำหรือกำลังสมัครงานจะได้งานที่ดีทำดังหวังในช่วงนี้ครับระยะวันที่16ตุลาคมถึงวันที่9พฤศจิกายน พวงนี้เจ้าชะตาจะมีงานทําอยู่เสมอเสมอรายได้ด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างตลอดเวลาอีกทั้งยังจะมีงานพิเศษที่นอกเหนือไปจากงานหลักอีกทั้งการงานด้านต่างประเทศจะประสบผลสําเร็จเป็นอย่างดีสรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องคู่ครองความรักดาวแห่งคู่ครองความรักของชาวรักนาราศีมังกรคือดาวจันทร์สำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับแต่สำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด่านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นความรักจะสดใสหวานชื่นข้อขัดแย้งใดๆที่เคยบาดหมางจะผ่อนคลายลง และจะกลับมาคืนดีเหมือนเดิมอีกทั้งจะได้ร่วมมือกับคู่ครองคนรักช่วยกันทํามาหากินสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมากส่งผลให้ด้านคู่ครองความรักมีความสุขสดชื่นปรองดองกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วความรักจะดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นต่อเนื่องจากช่วงต้นปีสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักยังไม่มีเกณฑ์ครับระยะวันที่21ถึงวันที่14มิถุนายนสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วท่านใดที่ยังไม่มีบุตรธิตา ช่วงนี้จะได้บุตรธิดาสมดังปรารถนาครับบุตรธิดาจะเป็นคนดีเมื่อเตอิบโตขึ้นจะช่วยเหลือบิดามารดาเป็นอย่างดีสำหรับชาวรักนาราศีมังกรที่มีบุตรธิดาอยู่แล้วบุตรธิดาจะเป็นผู้ที่พึ่งพาอาศัยได้และปฏิบัติตนให้เป็นที่ชื่นชมของบุพการีสมเป็นกุลบุตรและกุลธิดาระยะวาวันที่9กรกฎาคมถึงวันที่2สิงหาคม สำหรับคนโสดในช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้จะได้พบรักคู่แท้คู่บุพเพสนิวาสคู่สร้างคู่สมกันมาแต่ปางก่อนเป็นความรักที่ราบรื่นโดยปราศจากอุปสรรคและปัญหาใดๆขัดขวางคนที่จะผ่านเข้ามาในชีวิตรักจะเป็นคนที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานและให้ความรักกับญาติพ่อแม่พี่น้องของเจ้าชะตาเป็นอย่างดี ถ้าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนจะดีเป็นอย่างมากๆถ้าได้แต่งงานชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและจะได้อยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วช่วงนี้ด้านความรักจะพัฒนาและมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งขึ้นจะได้ทำมาหากินร่วมกันและประสบผลสำเร็จในธุรกิจ ส่งผลให้มีความสุขเป็นอย่างมากและปรองดองกันเป็นอย่างดีเรื่องราวไร้ต่างๆที่เคยสร้างปัญหาต่อกันจะทำความเข้าใจและคืนดีกันได้ในช่วงนี้ครับสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะวันที่หนึ่งกันยาถึงวันที่21กันยายนช่วงนี้ดาวแห่งความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดที่ยังไม่มีคู่ครองคนรักจะได้พบรักเป็นคนที่เทิดทูนและบูชาความรักเหนือสิ่งอื่นใดจะยากดีมีจนก็ไม่เป็นอุปสรรคหรือข้อรังเกียจใดๆทั้งสิ้น เป็นรักแท้ที่ยั่งยืนและไม่ทอดทิ้งกันผู้ที่ได้พบจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วจะเจริญด้วยครยบสินเงินทองและอาจได้ไปลงหลักปักฐานยังต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมากขึ้นกว่าเดิม ความรักจะสดใสหวานชื่นสื่อสัตว์และจริงใจต่อกันวันที่16ตุลาคมถึงวันที่9พฤศจิกายนสำหรับคนโสดดาวแห่งความรักมีเกณฑ์ที่ดีครับช่วงนี้คนโสดจะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักจะเป็นคนที่มีเสน่ดึงดูดหัวใจเพศตรงข้ามได้เป็นอย่างดีด้านความรักช่วงนี้ไม่จำเป็นจะต้องใฝ่หาเพราะความรักจะมีมาเอง คนที่จะได้พบจะเป็นคนที่มีฐานะแตกต่างกันมากแต่ก็จะไม่เป็นอุปสรรคขัดขวางด้านความรักถ้าแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินความรักและครอบครัวด้วยความผาสุกสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วรายะนี้จะเป็นผู้ที่โชคดีด้านความรักถึงจะมีเรื่องราหองระแหงกันอยู่บ้างแต่ก็จะยกโทษและให้อภัยซึ่งกันและกัน อีกท่านยังให้เกียตรติซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีมังกรคือดาวอังคารระยะวันที่5กุมภาพันธ์ถึงวันที่15มีนาคม ดาวังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบธนุช่วงนี้เจ้าชะตาจะมีโชคอยู่เสมอๆไม่ขาดและมักจะได้ลาบลอยอยู่บ่อยครั้งช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองจึงมักจะมีโชคลาบอยู่อย่างไม่ขาดอีกทั้งจะมีโชคลาบจากรายได้พิเศษด้านธุรกิจต่างๆวันที่15มีนาคมถึงวันที่23เมษายนระยะนี้ไม่ว่าจะลงทุนธุรกิจด้านใด ก็มักจะมีโชคประสบผลสำเร็จดังหวังโชคลาบด้านการเงินและโชคลาบด้านการงานจะมีเข้ามาอยู่อย่างไม่ขาดการเสี่ยงโชคด้านการเงินมักจะมีโชคอยู่เสมอๆส,สรุปด้านโชคลาบของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงต้นปีระยะเดือนมกราคมถึงสิ้นเดือนเมษายนโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ สำหรับช่วงกลางปีระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมระยะวันที่ห1พฤษภาคมถึงวันที่2มิถุนายนช่วงนี้จะมีโชคใหญ่ด้านการเงินที่มาจากการคบหาสมาคมการติดต่อเจรจาและโชคลาบจากการเดินทางระยะไกลอีกทั้งจะมีโชคจากธุรกิจด,ด้านการหมุนเงินและมีโชคจากการเป็นตัวแทนเป็นนายหน้า ช่วงวันที่สองมิถุนายนถึงวันที่สิบสามการกฎาคมช่วงนี้จะมีโชคลาภใหญ่เป็นโชคลาภที่ได้มาอย่างมั่นคงถาวรไม่อืดอาดล่าช้าระยะน,นี้เจ้าชะตาจะมีโชคลาภในธุรกิจด,ด้านต่างๆอยู่ไม่ขาดโชคลาภด้านการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่มักจะมีอยู่บ่อยครั้งระยะน,นี้ควรระมัดระวังอย่าสร้างความขัดแย้งกับผู้ใหญ่บางคน อาจส่งผลเสียหายในที่มาของด้านโชคลาภได้วันที่13กรกฎาคมถึงวันที่26สิงหาคมช่วงนี้ด้านโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลหรือต่างประเทศยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆด้านธุรกิจต่างๆและได้รับความนิยมในผลงานเป็นอย่างดีทำให้เกิดโชคลาภอยู่อย่างไม่ขาด ระยะนี้จะมีโชคลาภด้านต่างๆเข้ามาหลายรูปแบบทำให้เกิดความสับสนด้านผลประโยชน์และรายได้ควรควบคุมผลประโยชน์และรายได้ให้ดีโชคลาภส่วนมากที่ได้มาระยะนี้มักจะเป็นโชคใหญ่สภาวะด้านโชคลาภช่วงกลางปียังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอย่างต่อเนื่องสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศรีมังกรช่วงกลางปี ระยะเดือนพฤษภาคมถึงสิ้นเดือนสิงหาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับสำหรับช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมระยะต้นเดือนกันยายนถึงวันที่19ตุลาคมดาวอังคารดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตพบอริช่วงนี้จะมีโชคด้านมรดกพินัยกรรมและโชคลาภที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลและต่างประเทศ อีกทั้งศัตรูคู่แข่งด้านธุรกิจต่างๆจะกลับกลายมาเป็นมิตรทำให้เกิดโชคลาภใหญ่ยังไม่คาดคิดระยะวันที่19ตุลาคมโชคลาภด้านการเงินและโชคลาภด้านการงานช่วงนี้ยังมีอยู่อย่างไม่ขาดแต่สภาวะด้านโชคลาภก็ชะลอตัวลงแต่ก็ยังทรงตัวอยู่ได้ช่วงนี้โชคลาภใหญ่ยังไม่มีเกณฑ์ที่ดีแต่ก็ส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่อง ไปจนตลอดสิ้นเดือนธันวาคมสรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศรีมังกรตลอดช่วงปลายปีระยะเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนธันวาคมโดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหนกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดนบันดาลให้ชาวลัคนาราศรีมังกรทุกๆท,ท,ท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกําลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีมีความสุขตลอดปีนี้ครับ สวัสดีครับ